สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะนะคะ วันนี้ก็พูดคุยเรื่องน้องหล่าคือเก่าเนาะนะคะ FC ทั่วโลก FC น้องหล่า FC ทั่วประเทศเนาะนะคะ FC ของพลอยนิสาแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดียูทูบทุกๆ ท่านเด้อค่ะนะคะ <coughs> วันนี้ก็จะมาคุยคือเก่านะคะ คุยเรื่องน้องคือเก่าเนาะนะคะ มีข่าวดีมาอยู่เรื่อยๆ นะคะ มีข่าวดีน้องมาอยู่เรื่อยๆ นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พี่พลอยก็เข้าไปเบิ่งคลิปน้อง เข้าไปเบิ่งคลิปน้องย้อนหลังเนาะนะคะ ก็ได้ข่าวดีมาอีกว่า น้องบอกว่าน้องจิไปอยู่ไทยว่าซี่เด้ น้องบอกว่าน้องจิมา ก็แบบว่ามาเอิ้นอีหยังเนาะ มาเอิ้นแบบว่ามาเรียนร้องเพลงเนาะ นางว่ามาเรียนร้องเพลงนะคะ อยู่ไทยเนาะ จะได้มีครูสอนประมาณนี้เนาะ โอ้ พี่พลอยก็ดีใจนะคะ ว่าน้องจะได้มาเรียนร้องเพลงเนาะ ก็จะได้มาเฮ็ดงานนำ ฮ้องเพลงนำประมาณนี้แหละ พี่พลอยว่าเนาะ น้องก็บอกว่าน้องตัดสินใจแล้วว่าจะได้ พี่พลอยก็ดีใจนะคะ เพราะว่าน้องก็บ่อยากให้ใครมาว่า แบบว่าบ่อยากให้ FC พลังบวก FC ทุกๆ คนเสียใจจังซี้นะ น้องก็บอกว่าน้องอยากมาเฮียนนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องก็ฮ้องเพลงเสียงไหลอย่างกับเขาว่านั่นล่ะ ว่าซั่นเด้ เขาบอกว่าทุกคนก็แซว หลายคนก็แซวว่าเสียงไหล นักร้องเสียงไหล นักร้องเสียงไหล ซ่างมันเถอะน้องหล่า ค่ะ แม่พลอยก็เว้าคำนี้แหละ ซ่างมันเถอะน้องหล่าเนาะนะคะ ใครที่ว่าจั่งใดเสียงหลงเสียงไหลก็บ่เป็นหยังเนาะ เอ๊ะ เสียงไหลแบบไหนเนาะนะคะ แบบว่า เพลงน้องกอดใจให้หล้าแน่ ถึงได้ติดอันดับหนึ่ง เสียงไหลแบบไหนเนาะนะคะ อาจจะไหลไปเรื่อยๆ เนาะ ไหลเป็นน้ำนะคะ ไหลเข้ามา ไหลเข้ามา ไหลเข้ามาประมาณนี้เนาะนะคะ โตคิดแต่ว่า <coughs> ไหลแบบนี้ ไหลเข้ามา งานไหลเข้ามา เงินไหลเข้ามา ทุกอย่างไหลเข้ามาหมดนะคะ ฮ้องเพลงก็เสียงหลงเสียงไหลที่เขาว่ากันนั่นแหละนะคะ เอา โตก็ต้องพยายาม โตก็สู้ต่อไปเนาะ น้องหล่าเนาะนะคะ แม่พลอยก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะคะ FC พลังบวกก็เป็นกำลังใจให้น้องหล่าเนาะนะคะ บ่ต้องไปสนใจใครที่ว่าฮ้องเสียงหลงเสียงไหลอีหยังก็ซ่างมันเถอะ เออ มันก็ไหลอีหลีนั่นล่ะ ก็อะไรอีหลีล่ะ หล่าต้องเว้าแบบนี้ก็ถืกแล้วเนาะ มันก็อีหลีนั่นล่ะ หล่าก็ฮ้องเพลงเสียงหลงเสียงไหลอยู่ส่ำนี้แหละนะคะ ก็เราน้องหล่าต้องนึกมานำว่า คำว่าเสียงหลงเสียงไหลเนี่ย มันเงินทองไหลมาทั้งนั้นเด้ สาวดอยนะคะ ช่องสาวดอยเพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นสาธุว่าแต่ในสาวดอยว่า ขอให้เงินไหลมาเทมา ทองไหลมาเทมา สาธุ สาธุ ว่าซั่นเด้นะคะ ช่องสาวดอยเนาะ แม่พลอยก็เฮ็ดคือเขาจั่งซี้นะ แม่พลอยก็บอกเฮ็ดคือเขาน่ะ สาธุคือเขานั่นล่ะ ให้เงินไหลมาเทมา ทองไหลมาเทมา งานไหลมาเทมาเนาะ นะ บ่ต้องไปคิดหลาย คันถ้าใครอยากเว้าว่านักร้องเสียงหลงเสียงไหลก็บ่ต้องไปเครียดเนาะน้องหลาเนาะแม่พลอยว่านะ ผู้ใดที่ว่าว่านักร้องเสียงหลง นักร้องเสียงไหลอหย่างเนี่ยเขาเว้าเล่น เขาเว้าเล่นดอกนะคะน้องหลาบ่ต้องไปเครียดเนาะน้องหลาบ่ต้องไปซีเรียสให้น้องหลาแบบตั้งตาเฮ็ดงานอย่างเดียวนะคะ แบบว่าบ่ต้องไปซีเรียสใครก็ที่ว่าเสียงหลงเสียงไหลอีหยังก็สร้างเขาเหอะนะคะ แบบเขาบางคนก็ FC บางคนน่ะ FC พลังบวกบางคนน่ะ ก็อาจจะเว้าเล่นนะคะ เขาเว้าแย่น้องหลานะคะว่าน้องหลาน่าฮักนะคะน้องว่าน่าฮักนักตีนะประมาณนี้เนาะเขาก็แย่ไปว่านักร้องเสียงหลง นักร้องเสียงไหลเอียงเนี่ยเขาก็เว้าคำนี้แหละนะคะสร้างเขาคำว่าเสียงหลงเสียงไหลก็มาจากฟังทั้งพุ่นเนาะฟังทั้งพุ่นเขาบอกว่าอีไหลอีล้วงอีไหลอีหยังนั่นน่ะมันมาจากทั้งพุ่นนะคะ มันมาจากทั้งพุ่นแล้วที่นี่ FC พลังบวกก็เว้าขึ้นเนาะว่าน้องหลานักร้องเสียงไหลแล้วเสียงหลง เอ๊บางคนก็บอกว่า เอ๊ะมันหลงไหลจังไดวะห้องเสียงหลงเสียงไหลเสียงเลยจังไดวะเออมันคือแบบว่ายอดวิวมันคือหลายแท้ยอดวิวหลายแล้วก็แบบว่าอีหยังเราน้องก็ได้รับรางวัลกินนารีทองนะสูงแค่ไหน สูงแค่ไหนนะคะ นักร้องบางคนยังบ่ได้เลยนะคะฮู้เข้าใจอยู่ว่าเจ้าคิดอีกอย่างหนึ่งอะนะถ้าบ่ดีจริงนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สมาคมเขาจะบ่เบิ่งเขาบ่ให้เลย ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมเขาเบิ่งอยู่ว่า เอ๊ะ นักร้องคนนี้มาจากไหนเนี่ย นักร้องคนนี้มาจากไหนเนี่ยทำไมยอดวิวเยอะจังเลย พอสืบไปสืบมาคนสืบไปสืบมา อุ๊ย นักร้องผู้นี้มาจากสปปลาวตัวนี้ มาจากฝั่งซ้ายตัวนี้ แล้วเป็นนักร้องที่คนแรก คนแรกที่สปปลาว ที่น้องลาได้ น้องลาทำชื่อเสียงให้ฝั่งซ้ายฟังทำชื่อเสียงให้สปปลาว เข้าใจซะเด้อนะคะใส่เขาจะเข้าใจซะเด้อนะคะ ฟังไหนนะคะ ฟังคุณก็ได้นะคะ ที่เขาว่าเอิ้นอีหลงอีไหลอีหยังน่ะ แล้วก็รับรางวัลกินนารีทองนี่ก็หาว่าไอ้กินนารีเสี่ยมเอาแต่รับรางวัลเสี่ยมอีหยังบ่จักมันว่าเสี่ยมเสี่ยมนี่ล่ะมันว่าโอ้ไปเบิ่งอะโลดเด้อมันเว้าอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียโอ้ยพี่พลอยก็ยังว่างึดหลายนะคะไอ้คนที่ว่าเว้านี่ก็อีหลงอีไหลอีลื่นอีล้วงอีหยังสารพัดที่มันจะเว้าเนาะอ่ะพี่พลอยก็ว่าบ่อยากให้แม่พลอยก็บ่อยากให้น้องหลาคิดหลาย ให้น้องหลาคิดแต่ว่าเออก็ลาก็ห้องไหลอีหลีน่ะลาก็ไหลๆลื่นๆล้วงๆอีหยังน่ะให้น้องหลาคิดไปอย่างตีเลยนะคะคำว่าอีไหลอีล้วงเนี่ยนะน้องหลาทุกมือเนี่ยน้องหลาขึ้นสูงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะขึ้นสูงแล้วนะคะ เพลงน้องหลาก็ติดชาร์ตนะคะ อันดับหนึ่ง top 10 ก็เป็นเด็กลาก็ยังนั่งยิ้มอยู่นะเนี่ยแม่พ้อยว่าน้องลาน่ะ ดีใจนะคะ ยิ้มอยู่นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ต้องไปโกรธในใครเขาใครที่ว่าจังไหนนะคะ ถึงว่าพวกโตพลังบวกอะที่ว่าให้แต่ว่าเขาจะหยอกหยอกน้องเล่นบางคนก็จะหยอกน้องเล่นว่าน้องลาเว่ามาตั้งทีเนาะ นักร้องเสียงไหล นักร้องเสียงไหลเพิ่นเว้าเล่นนะคะ พวกเขาเนี่ย พวกเขาพลังบวกกับฮักน้องนะคะ เขาก็เว้าเล่นกันเนาะ นักร้องเสียงไหล นักร้องเสียงไหลเขาเว้าเล่นกันนะคะ เขาล้อเลียน เขาล้อเลียนแบบว่าทางพุ้นน่ะ ทางพุ้นเว้ามาจั่งซี้น่ะ เอ๊ะ นักร้องเสียงไหลจั่งใดเนาะ มาคือว่าเพลงดังแท้นะคะ คือได้รับรางวัลนะคะ แม่พลอยก็งึดคือกันนะคะว่า เอ๊ะ นักร้องเสียงไหลอีหยังเนาะ คือได้รับรางวัลเนาะ คือได้รับรางวัลในอหยังนะ กินรีทองเนาะนะคะ แบบว่าครั้งที่ 9 นะคะ แล้วก็เป็นที่ว่านักร้อง สปป.ลาว คนแรกนะคะ ที่ทำให้ชื่อเสียงให้ที่ประเทศลาวดังนะคะ น้องหล่าเฮ็ดให้ประเทศลาวดังเด้อนี่นะคะ น้องหล่าฮู้บ่นะคะ แม่พลอยนี่ดีใจหลายหลายนะคะ เมื่อวานนี่มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเนาะนะคะ เขาเว้ามาให้ฟังนะ แม่พลอยนี่ขนตัวลุกเลยนะ แม่พลอยขนตัวลุก ขนหัวลุกเลยนะ แม่พลอยนะเมื่อวานเนี่ย แม่พลอยบอกว่าอีหลีตินะว่า แม่พลอยดีใจนะคะ เมื่อวานนี่เนาะนะคะ ผู้ใดที่เอิ้นอีหลงอีไหล เสียงหลงเสียงไหล หัวเราะโลดเด้อน้องหล่าเด้อ หัวเราะโลด บอกว่าหล่าก็ฮ้องเพลงไหลอีหลี ไหลลื่นไหลลวงอีหลีนั่นล่ะ เว้าไปส่ำนี้เลยเด้อนะคะ เว้าไปว่ากลายเป็นว่าสนุกสนานไปเลยจังซี่เนาะนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเพลงน้องหล่าตอนนี้นะคะ สุดยอดนะคะ ติดนะคะ ติดอันดับหนึ่งเลยนะคะ แม่พลอยโทรไปนะคะ โทรไปติดนะคะ แล้วก็ขอเพลงค่ะนะ มีผู้หญิงฮับ แล้วก็มีบางคนบอกว่าฮับแล้วเพิ่นเว้าว่าจังใด วันนี้น่าจะเป็น 100 สายแน่เลยนะคะ ในเพลงกอดใจให้หล่าแน่ มีคนขอไปว่าซั่น มื้อหนึ่งเป็น 100 สายแล้วนะ ว้าย ดีใจบ่ ดีใจบ่ โอ้ยนะคะ กี่นาทีแล้วนะคะ ค่ะ นะคะ กี่นาทีแล้วเนาะนะคะ มองหามองบ่เห็นนะคะ เพราะแบบมันอยู่ไกลกันมองบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวเกินไป เดี๋ยว FC สิบ่เบิ่งเนาะนะคะ เอานะคะ ดีใจ ดีใจ ดีใจเพิ่นไปนะคะ ก็เลยแบบว่าย้านบ่เบิ่งนาที ย้านมันข้ามเนาะนะคะ ดีใจกับน้องหล่าหลายนะคะ วันที่ 29 28 29 มีนาก็ได้ไปรับกินรีทองคำแล้วนะคะ บ่ต้องคิดซีเรียสเด้อน้องหล่าเด้อนะคะ หัวเราะมันไป หัวเราะมันไป คันอยากว่าก็หล่าอีหลวงอีไหลก็ซ่างมันเถอะนะคะ หล่าก็ไหลอีหลีน่ะ เว้านี่ไล่ไปเล่นไปเลย ที่ทุกคนเขาหยอกนะ เขาที่ว่า ไหล ไหล นักร้องคำไหล นักร้องไหล นักร้องไหลน่ะ หัวเราะไปเลยเด้อ เขาฮัก เขาฮักหล่าเด้อนะคะ เขาฮักหล่านะคะ เขาฮักหล่าแบบว่า เขาเว้าเล่นได้นะ พ่อๆ ทุกคนน่ะ พ่อๆ น้องหล่าทุกคนน่ะ เขาเว้าเล่นได้ เขาถึงได้เว้าเล่น แต่เขาเล่นเว้าบ่เล่นบ่ได้ เขาบ่เว้าเด้อน้องหล่า เข้าใจเนาะนะคะ แม่พลอยฮู้ว่าน้องหล่าบ่โกรธดอกนะคะ <laughs> แม่พลอยเบิ่งอยู่เนาะนะคะ แล้วก็ฟังปุ้นมันสิเว้าว่าอีไหลอีหลวงอีหยังแบบว่ารับรางวัลเสียมได้อีหยังได้ก็ซ่างมัน มันอยากเว้า มันบ่มีอีหยังดอก ตอนนี้มันอยู่ผู้เดียวนะคะ คนผู้ชายน่ะมันอยู่ผู้เดียวมันก็เว้าเว้าโอ้ยเว้ามุดไปมุดมาหันหน้าหันมาก้มหน้าก้มตาอ่านแล้วก็แง้นแล้วก็ถอดแว่นแล้วก็อ่านจังซี่น่ะนะหันไปทางนี้หันไปทางนี้ก็บ่มีไผก็มีอยู่ผู้เดียวเป็นตารู้ตนเพิ่นสมเพชเพิ่นบ่เป็นหยังดอกจะไปโกรธเพิ่นเด้อนะคะ เอาตำนี่ล่ะ FC ก็อย่าไปโกรธเพิ่นนะคะตั้งเขาให้เขาเอิ้นอีลวงอีไหลเพิ่นจะได้คอนเทนต์จังซั่นเพิ่นบ่มียอดวิวเพิ่นบ่มีคอนเทนต์เอาน้องหลาไปเล่นมันมีคอนเทนต์ถ้าห้องเขามาแล้วมันยังบ่มีคอนเทนต์เลยมันยังบ่มียอดวิวเลยมันยังบ่เชียร์เลยขายบัตรก็บ่ได้เป็นชั่วโมงก็บ่ขายนะคะเว้าขึ้นต้นว่าสิขายบัตรก็บ่ขายนะคะ เอามาว่าน้องหลาหมดชั่วโมงนะคะแม่พลอยก็คิดคือกันนะคะ FC แม่พลอยนิสาก็คิดคือกันว่าเขาคิดจังไดเนาะนะคะงึดหลายเนาะอุ้ย <laughs>